เชฟซิ่งมาอีกแล้ว มาเด้อขวัญเอ้ยบ่ให้ส่งให้เสียง คิดอยากจะเยียบก็เยียบเงี้ยวเกือบแตกเลย มาพี่น้องสายจวดสายซิ่งนะคะ
อยากหัว เออ
มาอีกแล้วของในตำนานมาทีไรก็จัดเต็มตลอด
จ้ะ อีหลี
เออรุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง
ถูกต้อง
อ่ะมาพบกับรุ่นอะไรน้องเอิญ
เชฟโรเลต COLORADO สองจุดห้า แอล ที ปี สองพันสิบแปด จ้า
จ้าเปิดราคาขายที่
สี่แสนห้าพัน บาท
ออกรถกับเราวันนี้นะคะ คนสวยทั้งสองคนใจดีออกรถกับเราแค่
เออ ศูนย์บาท
ศูนย์บาทเท่านั้นโปรโมชั่นอีก
จ้ะ สิบสองเดือน
สิบสองเดือนแรกผ่อนแค่
สามพันเก้าร้อย บาท
หลังจากนั้น
แปดพันหนึ่งร้อย บาทพอจ้า
เอออ่ะดูที่ตัวรถกันเลยเปิดเปิดคลิปมาก็มีท่อให้ท่อซิ่งหนึ่งใบไฟท้ายแตกอีกไม่เปลี่ยนให้เราจะขายแบบนี้อ่ะอยาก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 เปลี่ยนให้พี่น้องนะคะ
เออ เอา เฮ็ดจังไดนี่ เออ
มีค้ำให้อีกหนึ่งใบไปไปดู หน้าของเครื่องไปดูเลขไมล์กันด้วย
มา
พี่น้องคันนี้ก็คือว่าใหม่ใหม่เหมือนรถป้ายแดงเลย
คันนี้ไมล์น้อยนะ สองหมื่นเจ็ดพัน เองหน้าจอวิทยุเจ็ดนิ้วระบบแอร์
ค่ะ
manual เกียร์หก speed เด้อ
จ้ะ
มีแอร์แบ็กสองลูกกุญแจรีโมทกระจกปรับข้างมองข้างระบบไฟฟ้านะจ๊ะ
เอออ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้กันบ้างอ่ะน็อตซอกประตูเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดนะอ่ะดูที่เม็ดอาร์คนี่พี่น้องนะคะ การดูรถที่ดีต้องดูที่เม็ดอาร์คด้วยนะจ๊ะเม็ดอาร์คครบถือว่าใส่ได้ค่ะอ่ะในเรื่องของล้อคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กเบลจากเจ้าของเดิมติดรถมากับน็อตสีม่วงๆไม่ชอบเราเปลี่ยนให้สีลายแม็กใหม่ยางใหม่ไม่ว่าจะเป็น
เร็ว เออ ที สามเจ็ด
ฟรี
อาร์ พี เอฟ วันซี
ฟรี
แปดอาร์
ฟรี
อี สามศูนย์จ้า
ก็ฟรีจ้ามากับพร้อมเออมากับพร้อมนะมา
มาพร้อมกับ
มาพร้อมกับป้ายไทเทเนียมเราก็ไม่ถอดให้อ่าดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างค่ะน็อตซอกฝากระโปรงไม่มีรอยแกะรอยถอดนี่ค่ะหน้าเดิมๆหนึ่งสองสามสี่สี่เมตรครบเด้อมาร์คช็อคอยู่ที่เดิมไม่มีการขยับไม่มีการเขยื้อนนะจ๊ะดูได้เลยไม่แห้งค่ะนี่
เออ เออ สติกเกอร์มอกอยู่นะคะฝั่งนี้น็อตเดิมๆเม็ดอาร์คมชัดสี่จุดแบตเตอรี่เก่าน้องเอิญเปลี่ยนให้นะจ๊ะฝั่งนี้ก็เดิมๆเลย
ค่ะ เออ
อันนี้ก็ยังอยู่
บอกเลยว่าอ่าแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่จะบอกว่าคันนี้นะคะซื้อไปเหมือนได้รถป้ายแดงเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาซื้อไปจอดหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้
เออ ใช่ อ่ะ
รับประกันไมล์แท้ไม่มีกอไมล์มาแน่นอนตัวเลขเดิมตัวอะไรนะอ่าเลขคัสซีก็เดิมไม่ได้ตัดต่ออะไรมาเลยพี่น้องนะคะใครดูคลิปแล้วไม่จุใจอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไลน์เบอร์โทรไว้ให้นะ
ถูกต้อง ใช่ จ้ะ อ่ะ
ว่าจะ add มาช่องทางไหนเดี๋ยวให้น้องเอิญฝากหน่อยจ้า
จ้าช่องทาง Facebook นะคะลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนส่วน
ค่ะ
YouTube จะอยู่ด้านล่างนะคะกดแสดงเพิ่มเติมแล้วก็ช่อง TikTok มีสองช่อง เอส ซี Motor เอส เค เอส ซี Motor สอง นะคะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปทุกคลิปเลยโทรได้ add ไลน์ได้จ้า
จ้าออกรถกับเราเหมือนเดิม
จ้า
น้องเอิญจองออนไลน์วันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นค่าจัด
อ่ะ ฟรี
ค่าโอนภาษีพรบประกันแม็กใหม่ยางใหม่ประดับยนต์รอบคัน
ฟรี ฟรี ฟรีจ้าให้ฟรี ก็ฟรี ฟรีเด้อ
ถ่ายน้ำมันเครื่องกรองของเครื่องกรองของเหลวบริการหลังการขายอีก
ฟรี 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 หนึ่งปีเต็มไปเลย
แล้วก็ ดับเบิลยู Smart อีก
หนึ่งปีเต็มจ้า
เออแล้วก็ เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้อยู่นะแล้วถ้าถูกใจนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องใบบัวกับน้องเอิญด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้เราสองคนหน่อยหรือว่าถ้าใครนะคะอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของก็อย่างที่น้องเอิญบอกนะจ๊ะ
เออ จ้า
add มาได้เลยเด้ออยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องมา
ครับผม บริการทำสัญญาถึงที่
ส่งเลยให้ฟรีค่ะหน้าบ้าน
รับรองแน่นอน
จ้า
จวด